ถ้าอย่างนั้นผมถามคุณอนุทินว่าคำพูดของรัฐมนตรีพลังงานที่คุณตั้งขึ้นมาเนี่ยว่าที่ทับซ้อนอย่าไปสนใจมันเอาพัฒนาร่วมกันแล้วแบ่ง 50-50 คุณเห็นด้วยเขาไหม ผมจะฝากไปถึงคุณอนุทินชาญวีรกุลและผมจะฝากไปถึงคุณเนวินชิดชอบที่เป็นบิดาของนายชัยชนกชิดชอบคุณชัยชนกเป็นคนหนุ่มที่ผมชื่นชมมากกล้าพูดกล้าแสดงออกกล้าทำกระแส MOU 2543 และ 2544 นั้นมันมีอิทธิพลให้กับคุณเนวินและคุณชัยชนกรวมทั้งคุณอนุทินว่าต้องเกาะกระแสยกเลิก MOU 2543 2544 เพราะว่าประชาชนทั่วประเทศไทยตอนนี้ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เข้าใจแล้วว่าประเทศไทยทุกวันนี้ที่เป็นไปอย่างนี้เพราะ MOU 2543 และก็ MOU 2544 ถ้าคุณเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยการยกเลิกทำง่ายเลยเพื่อพิสูจน์ว่าคุณจริงใจกับชาติบ้านเมืองถ้าคุณไม่ทำแสดงว่าสิ่งที่คุณชัยชนกพูดนั้นคือลมที่ผายออกมาเท่านั้นเองเพื่อหาคะแนนเสียงแต่ผมมีข้อกังวลเพราะสังเกตจากการตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเพราะคุณอรรถพลนั้นเมื่อปี 2567 ได้ขึ้นเวทีพูดบอกว่าไอ้พื้นที่ทับซ้อนในทะเลที่มีทรัพยากรธรรมชาติอยู่นั้นเนี่ยทะเลาะกันมันทำไมสู้เอาทรัพยากรข้างล่างนั้นขึ้นมาพัฒนาแล้วแบ่งกัน 50-50 คุณมีรัฐมนตรีพลังงานคนนี้ที่ไม่เอาชาติมาก่อนคุณอนุทินครับคุณให้คำมั่นสัญญามาว่าไอ้พื้นที่ชายแดนที่เคยเปิดด่านไว้เนี่ยขอให้ปิดต่อไปโดยไม่เปิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ช่องสายตะกูซึ่งช่องสายตะกูนั้นมันมีคาสิโนใหญ่ที่ตั้งขึ้นมาแล้วก็เผอิญที่มันมีข้อกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลชิดชอบซึ่งผมไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงถ้าคุณยังเปิดด่านโดยเฉพาะยิ่งช่องนี้แล้วก็ปอยเป็ดที่เอานักพนันไทยไปเล่นการพนันของเขมรเพื่อให้เขมรมันมีเงินแล้วมันเอาเงินมาซื้ออาวุธมาทำร้ายทหารไทยคุณอนุทินคุณนึกถึงทหารที่ตายไปเกือบ20 คนคุณอนุทินครับอย่าให้เขาตายฟรีกรุณาทำให้คนไทยเห็นหน่อยกรุณาทำให้ผมเห็นหน่อยว่าคุณเนี่ยไม่ได้พูดหล่อเพื่อให้คุณได้คะแนนเสียงแต่จริงๆแล้วผมไม่อยากให้คุณเขาว่าคุณก็คือของปลอมนั่นเอง วันนี้เนี่ยเป็นวันภาวะการการเมืองที่มันตลกมากผมไม่เคยเจอมาก่อนคือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านลงคะแนนเสียงให้ฝ่ายรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรี MOA Memorandum of Agreement บันทึกข้อตกลงกันบอกว่าจะตั้งรัฐบาลไม่เกิน4 เดือนแล้วจะยุบสภาโดยที่ต้องทำ1ต้องทำประชามติเพื่อให้มีการแก้รัฐธรรมนูญ2เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมจะยุบสภา คำถามในการทำประชามตินั้นจะเป็นคำถามที่เปิดกว้าง หรือเป็นคำถามที่เจาะจงถ้าบอกว่าท่านประชาชนคนไทยเห็นด้วยการทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่แต่ในคำว่าทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นมันซ่อนเร้นด้วยคำว่าก็แก้ไขรัฐธรรมนูญก็คือต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับมีหนำซ้ำแล้วภูมิใจไทยขึ้นมาอย่างโอหังมมังกาละ4 เดือนจะได้ยุบสภาอ้าวแล้วข้อตกลงคุณ MOA ที่บอกว่าภายใน4 เดือนนี้ต้องทำประชามติเนี่ยตกลงพรรคประชาชนคิดว่าข้อตกลงนี้เป็นลมที่ผายออกมาหรือไงทีนี้พรรคประชาชนมันก็มองว่า วันนี้ถ้ามันจับมือกับภูมิใจไทยโดยที่มันไม่ เน้นในเรื่องของแก้112แล้วในเรื่องของทำประชามติทำไมมันถึงไม่เอา มันไม่เอาด้วยเหตุผล2ประการประการแรกพรรคประชาชนไม่มีคนมาทำงาน เพราะเป็นคนพรรคคนรุ่นใหม่ ส่วนภูมิใจไทยเป็นพรรคเขี้ยวลากดิน รู้จักคนไปหมดไม่ว่าคุณเอกนิติเอ่ยคุณอรรถพลซึ่งอยู่กับปตท.เก่า และคุณอรรถพลก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เมื่อตั้งคุณอรรถพลขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานมันย้อนแย้งกับจุดยืนของพรรคภูมิใจไทย ผมยังเชื่อว่าถ้าศาลฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นก็พิพากษาตามคำร้องของคนที่ร้องไปก็คือว่า1 ปีนั้นทักษิณไม่ได้อยู่ในคุกเลยศาลก็จะมีคำสั่งว่าเห็นด้วยเพราะว่าจากการสืบพยานโจทก์พยานจำเลยเรียบร้อยแล้วตามประจักษ์พยานหลักฐานเอกสารคำให้การเชื่อได้ว่าทักษิณไม่ได้เข้าคุกแต่ไปนอนโรงพยาบาลและการนอนโรงพยาบาลนั้นก็ไม่ได้ขออนุญาตศาลนะฮะตามหลักการเพราะฉะนั้นคนที่จะต้องผิดนอกจากทักษิณแล้วก็ยังจะมีกรมราชทัณฑ์แต่ทักษิณก็ต้องกลับไปติดคุก1 ปีที่เขาไม่ได้ติดแค่1 ปีเองก็อีกครับท่านผู้ชมถ้าระดับทักษิณยอมเดินเข้าไปติดคุกกลับมาฟังคำพิพากษาก็แสดงว่ามอบตัวสารภาพผิดซึ่งภายในปีนี้ถ้ามีการพระราชทานอภัยโทษออกมาทักษิณก็ได้ออกอย่างแน่นอนที่สุดแต่อานิสงส์ของเขาถ้าเขาทำเช่นนั้นเนี่ยมันจะทำให้พรรคเพื่อไทยฮึกเหิมคือพวกพรรคเพื่อไทยทุกคนสามารถจะเผชิญหน้าแล้วมองกับสายตากับสังคมได้ว่าเฮ้ยนายผมเขากลับมาติดคุกนะทั้งที่เขาหนีได้ข้อที่2ผมคิดว่าลูกเมียเขาและครอบครัวเขาตลอดจนพี่น้องเขาทุกคนอย่างน้อยที่สุดก็พอจะยืดอกได้ว่าไหนบอกเขาหนีเขาไม่หนีไงเห็นไหมเขากลับมาเขารับโทษแต่ถ้าเขาไม่อยู่นี่พวกนี้ขาดที่พึ่งไม่รู้จะเป็นยังไงอานิสงส์ข้อที่3คือว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยปีหน้าปลายปีหน้ามีการยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่เนี่ยผมเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจถ้าเขาปลุกตรงนี้ดีๆเนี่ยเพื่อไทยก็จะเป็นอีกกำลังหนึ่งทางการเมืองที่จะมีสสเข้ามาท่านผู้ชมครับนี่คืออานิสงส์ถ้าเขากลับมาตอนที่ทักษิณขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นไปกราบหลวงตามหาบัวท่านก็เมตตาให้หลวงตาท่านก็บอกว่าทักษิณจะต้องเป็นนายกคนต่อไปทักษิณก็เลยเคารพนับถือหลวงตามหาบัวแล้วโดนคดีซุกหุ้นหลวงตาก็ใช้ฌานของท่านเองเนี่ยช่วยทักษิณช่วยโดยการภาวนา ชักจูงจิตใจคนที่เป็นผู้พิพากษาเนี่ยให้เห็นด้วยว่าทักษิณทุจริตโดยบริสุทธิ์ใจแล้วตอนหลังทักษิณก็เริ่มหลงในอำนาจพอประชาชนรู้ว่าหลวงตามาก็จะไปฟังเทศน์ที่สวนแสงธรรมไปทำบุญตักบาตรจู่ๆเจ๊หมวยก็ถามหลวงตาขึ้นมาว่าหลวงตาคะทักษิณเนี่ยมันจะทำร้ายประเทศไทยไปอีกนานไหมเนี่ยเขายิ่งใหญ่มากนะเขามีอำนาจ10 ทิศเลยนะหลวงตาท่านบอกว่าคนเรามันหนีกรรมไม่พ้นให้จำคำพูดของเราเอาไว้ทักษิณอีกหน่อยจะไม่มีแผ่นดินอยู่นอกจากไม่มีแผ่นดินอยู่แล้วทรัพย์สินเงินทองที่มีอยู่ก็ต้องหมดไปมิหนำซ้ำยังไม่อาจจะรักษาชีวิตได้ด้วยนั่นคือวลีที่เป็นไวรัลตอนนี้เริ่มจากตรงนี้เหตุการณ์หนึ่งก่อนที่หลวงตาจะพูดเช่นนี้หลวงตาเห็นผมประท้วงทักษิณหนักท่านก็บอกว่าทั้งสองคนนี้ก็ลูกศิษย์เราทั้งคู่ท่านจะไกล่เกลี่ยให้ระหว่างผมกับทักษิณแล้วผมก็ไปค้างที่วัดป่าบ้านตาดผมก็นั่งรอจนถึง10 โมงทักษิณก็ยังไม่มาแล้วจู่ๆท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีท่านก็มากราบหลวงตาบอกว่าท่านนายกบอกว่าติดธุระมาไม่ได้ท่านไล่เลยพอไล่ไป10 ร้อยแล้วเนี่ยท่านก็นั่งอยู่เงียบๆผมก็นั่งเหมือนนั่งสมาธิอย่างนั้นนะแล้วท่านจู่ๆท่านก็โผล่มาบอกไอ้ทักษิณมันหมดบุญแล้วนะท่านพูดอย่างนี้นะว่ามันหมดบุญแล้วสนธิเขาเป็นมือซ้ายเราทักษิณเป็นมือขวาเราแล้วทำยังไงดีเพราะท่านเรียกมือขวามาเขาไม่ยอมมาท่านก็บอกว่าถ้ามันมือเน่าเราก็ต้องตัดมือมันทิ้งอันนี้เป็นอีกไวรัลอันหนึ่งซึ่งยังไม่เคยมีใครรู้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยมีผู้หญิงคนหนึ่งหลวงตาขาแล้วทำไมหลวงตาต้องไปนั่งบนเก้าอี้นายกท่านบอกว่าเราผิดเองเพราะเราไม่ได้พิจารณาเขาอย่างลึกซึ้งท่านผู้ชมครับถ้าทักษิณจะยอมกลับมายอมติดคุกอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ไม่ผิดถือว่าเดินถูกแล้วทักษิณกลับมาวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็คงไปขึ้นศาลพรุ่งนี้ถ้าเขาต้องติดคุกรัฐบาลไม่ใช่ของเขาละรัฐบาลเป็นของภูมิใจไทยผมก็ไม่รู้ว่าภูมิใจไทยหรือว่าเนวินชิดชอบหรืออนุทินนั้นจะไว้หน้าทักษิณหรือเปล่าก็ต้องจับตาดูอยู่ต่อไปสรุปง่ายๆว่าผมเชื่อว่าเขากลับมา